จัดอาสนะพระ เรารับรองท่านเพราะท่านเป็นบุคคลที่ควรในการต้อนรับนี่เป็นเนื้อนาบุญมาเราเตรียมอาสนะเอาไว้เราไปไหนเราก็จะได้อย่างนี้แหละ นะจ๊ะได้ที่นั่งอันสมควร ที่พอนั่งแล้วปลื้ม นั่งแล้วเปรี้ยอันนั้นก็นั่งในปลื้ม อันไหนเดียวกัน อันนั่งแล้วปลื้มกับนั่งแล้วเปรี้ยโอ้ละเหี่ยใจเนี่ย เป็นลมมึงเวียนสวิงสวายเพราะเขาไม่ถวายเกียรติเราไม่ให้เกียรติเราอย่างเงี้ยเอาไง ปลื้มเอาจบหรือไม่จบ ต้องปลื้มไม่จบนะ เนี่ยถวายอาสนะอย่างนี้นะ แล้วก็นั่งเห็นไหม เราก็จะได้ที่นั่งที่ปลื้มใจมันสบาย พอใจสบายแล้วเป็นต้นทางในการเข้าถึงธรรม เราก็จะเข้าถึงธรรมได้อย่างง่ายๆสบายแต่ก่อนรุนเร่งเพ่งจ้อง กระทั่งเส้นขึ้นเลย <laughs> แต่มันก็ไม่เห็นแต่พอใจเราสบายเพราะเขายกย่องเราให้เกียรติเราให้อาสนะกับเราให้ที่นั่งที่ดีกับเราเนี่ยมันสบาย ใจสบายนี่แหละจะเข้าถึงธรรมง่าย นี่นะจ๊ะ